สวัสดีเช้าวันที่ 3 ของการเดินทางครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ รีสอร์ทอะไรนะ ชนิดา รีสอร์ทนะ รีสอร์ทชื่ออะไรเดี๋ยวขอดูชื่อกัน อยู่ที่ชนิดารีสอร์ทนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเรากลับมา เรามาถึงที่ ครัวคุณสาหร่ายประมาณ5 ทุ่มนะ เราก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็หาที่พัก คืนนี้เราได้ ที่พักที่ชนิดารีสอร์ท ห้องเรา อยู่ตรงนี้รถเราจอดอยู่ตรงนู้น รถเราจอดอยู่ตรงนู้น เมื่อคืนก็ นะมาถึงปุ๊บสลบเลย ทีนี้ก็ หลับสบายดีครับที่นอนนุ่มดี ห้องละ500นะครับมีทุกอย่างเลย คืนละ500ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศคร่าวๆ ที่นี่ก็ค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูกันว่า ก็ประมาณนี้ มีสนามหญ้าเดินเล่น นิดหน่อยข้างหน้า นะ ประมาณ ชนิดารีสอร์ท ประมาณ โอเค เดี๋ยว ผมก็จะเดินทางต่อแล้ววันนี้เช้าวันที่3ก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนยังไม่ได้หาแผน คือทริปเนี้ยแทบจะ ขากลับก็คือแทบจะไม่ได้มีแผนเลยว่าจะแวะไหน ก็คือไป ขับไปเรื่อยๆเจอตรงไหนสวยๆก็แวะ ก็เดี๋ยวคร่าวๆก็ เมื่อกี้ผมดูใน Google ก็หาสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่จังหวัดชุมพรคร่าวๆไม่แน่ผมอาจจะแวะที่ อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนะครับที่ประจวบนะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ ก็ขับประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งถ้าไม่แวะก็อาจจะยิงยาวเข้ากรุงเทพเลย แต่เรามาเที่ยวทั้งทีแล้วก็ต้องแวะแหละ นะรถของเรา นี่รถเราจอดอยู่เนี่ย เพิ่งตื่นวันนี้ตื่นสายเมื่อคืนหลับสบายมาก ขับรถมาเหนื่อยๆหลับเลย หลับสบายนี่รถจอดอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้เตรียมขนสัมภาระขนกระเป๋าขึ้นรถเลย โอเค เดี๋ยวขอตัวเข้าไปเก็บของก่อนนะครับจะได้ ไปรับประทานอาหาร แล้วก็จะได้เดินทางต่อ โอเคแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีเช้าวันที่3ครับ ของการเดินทาง ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมพรนะครับ เมื่อคืนเราแวะ เรามาถึงประมาณ5 ทุ่มเราหารีสอร์ทแถวนี้พัก ได้รีสอร์ทชื่อชนิดารีสอร์ทอากาศ ดีมากเลยครับแล้วก็นอนสบาย ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ อีกประมาณ400 กว่าโลจะถึงกรุงเทพ เราต้องรีบไปนะ ไม่รู้ว่าจะแวะหรือเปล่า ตอนแรกว่าจะแวะ ที่สวยๆระหว่างทาง เรากลัว ถ้ามันไปถึงค่ำแล้วรถมันจะติด โอเค เดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราออกจากชนิดารีสอร์ทแล้วนะ ชนิดารีสอร์ทอยู่ติดกับ ปั๊มปตท.เลย ไปยิงยาว
พี่ครับ
ตอนนี้ผมก็ได้เติมน้ำมันแล้วก็ได้แวะอเมซอนนะครับ แล้วก็ นั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งก็ นั่งหาสถานที่ท่องเที่ยวว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะ ก็ดูไปดูมาก็ไปเจอใน Google ครับ ก็เจอหาดชื่อว่าหาดวนกรนะครับ หาดวนกรอยู่ประจวบคีรีขันธ์นะ เราก็เลยเปลี่ยนแผนจากที่จะไปอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด ก็เลยเปลี่ยนแผนไปที่ หาดวนกร คือจะไปนอนกางเต็นท์ที่นั่นสักคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ รุ่งเช้าค่อยตื่นขึ้นแล้วก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับ
อุทยานแห่งชาติหาดวนกร เราเข้าไปถามเจ้าหน้าที่เขาก่อน ว่ายังไง โทษนะครับ จะเข้าไปกางเต็นท์ข้างในได้ไหมครับ แล้วมันมีของอะไรขายไหมครับ
มีครับมี
มีพวกร้านค้าสวัสดิการมีใช่ไหมครับ โอเค มันมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับ
จะมีค่าธรรมเนียมค่าเข้านะครับผม40 บาทแล้วถ้าเกิดพี่มีเต็นท์มา
40 บาท ครับผม
พี่ไปกางเต็นท์ด้านในก็จะเสียค่ากางเต็นท์พื้นที่30 บาท
ครับผม แค่นั้น โอเค ถ้าสมมติว่าถ้าผมจะออกไปซื้อของข้างนอกด้วยเงี้ย ผม
ได้
ใช้บัตรเดิมได้เลยใช่ไหม
เข้าก่อนสองเข้าออกก่อนสอง
อ๋อ โอเค
ที่นี่ปิด2 ทุ่ม เวลาเข้าออกก็แสดงบัตรตัวนี้
โอเคครับผม
ตอนกลับก็มาคืน
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในหาดวนกรแล้วนะครับ มันเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ เมื่อกี้เราได้จ่ายค่าธรรมเนียม ค่าเข้าแล้วก็ค่ายานพาหนะไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปข้างในไปหาที่กางเต็นท์นะ เมื่อกี้ก็จะเสียค่า คนเข้า 20 บาท แล้วก็ค่ายานพาหนะค่ามอเตอร์ไซค์อีก 20 บาทนะครับ ส่วนค่ากางเต็นท์เดี๋ยวไปติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างในแล้วก็ไปเสียข้างในอีกทีหนึ่งนะ ตรงไปเลี้ยวขวาไปหาเจ้าหน้าที่ ยินดีต้อนรับสู่หาดวนกร โอ้มีคนมากางเต็นท์เพียบเลย ปึ๊บปึ๊บชึบ เดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดวนกรแล้วนะครับ หลังจากเข้าไปเสีย ค่ากางเต็นท์น่าจะ30 บาทคนเดียว เดี๋ยวเราจะมา หาสถานที่ว่า เราจะกางตรงไหนดี หาด ใส คนไม่ค่อยมี แต่มีคนมา กางเต็นท์อยู่หลายหลังเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเต็นท์อุทยาน สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ คืนนี้เรานอนที่นี่นะครับ ที่นี่คือหาดวนกรอยู่ที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะ ระหว่างที่เราเดินทางกลับกรุงเทพ คืนนี้เราจะนอนที่นี่คืนหนึ่งนะ หาดวนกร ลมเย็นสบาย เดี๋ยวรอ ให้เย็นกว่านี้อีกสักนิดนึงเราจะลงไปเล่นน้ำ คืนนี้อากาศเย็นหลับสบายแน่นอน มันเป็นอุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาติ หาดวนกร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แนะนำนะให้มาแล้วจะติดใจ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวคนเดียวแบบเรานะครับ ตอนนี้มันอาจจะเหงาหน่อยนะ แต่เราก็มีเพื่อนเล่นนะครับ มีเจ้าถิ่นมาต้อนรับเรานะ มีเจ้าดำแล้วก็เจ้าแดง มาเล่นเป็นเพื่อนเรา มันก็เลยทำให้ทริปนี้ ไม่เหงาสักเท่าไหร่ เพราะว่า เรามาผ่อนคลายมาพักผ่อน ตอนนี้เราก็ จะเตรียมตัวนอนแล้วนะ ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มสิบเจ็ด นาที ถุงนอนเราไม่ได้เอามานะ เราเอามาแต่ผ้าห่มแล้วก็หมอน อันนี้คือหมอน นี่คือหมอนของเรานะ อันนี้คือผ้าห่ม คืนนี้ ที่ประจวบ ไม่หนาวเลยครับ ไม่เหมือนเมื่อคืนก่อนที่ผมนอนที่ คีรีวงศ์อันนั้นหนาวจริง น่าจะคีรีวงศ์อันนั้นน่าจะประมาณ20องศามั้ง แต่ที่เนี่ยคิดว่าน่าจะ20กว่าๆเพราะว่ามันร้อนมันไม่ได้หนาว นี่นะหมอนข้างเรา ไม่ใช่หมอนข้างหมอนหนุนของเรา เราพับมาพับแล้วมันแค่นี้ เรียบร้อยหมอนข้างหมอนหนุนเราได้แล้ว เรียบร้อยนี่คือหมอนของเรา โอเคครับ ตอนนี้ผมจะนอนแล้วนะครับ ถ้าดูจาก เข็มทิศนะครับ ที่เรานอนนี่คือเราหันหัวไป ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ ฝั่งนี้คือทิศตะวันออก ฝั่งนี้คือทิศเหนือนะครับ ซึ่งหมายความว่าพระอาทิตย์ จะขึ้นตอนเช้าฝั่งทาง พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งทางนี้นะ เราก็จะหันหัวนอนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ โอเค ห้ามหันไปทางทิศตะวันตกเด็ดขาดนะครับ จำไว้เลยนะ ก่อนนอนก็อย่าลืม สวดมนต์ไหว้พระให้เรียบร้อย โอเคฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตื่นขึ้นมา ต้มน้ำชงโอวัลตินกาแฟนะครับ แล้วก็ นั่งสัมผัสบรรยากาศตอนเช้านะ ก็พอดีมีพี่เต็นท์ข้างๆนะครับ เขาเห็นเรามาคนเดียวนะครับ เขาก็ ใจดีนะครับทำอาหารเช้ามาเผื่อเราด้วย แล้วก็ ถือว่าเป็นน้ำใจจากพี่เขานะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทำให้เราได้มิตรภาพใหม่ๆนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางออกจากหาดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 11:16 น.นะ รู้สึกว่าหาดนี้คนจะมาเยอะอยู่นะครับเพราะว่า เนี่ยตอนเนี้ย เรากำลังคือตอนนี้เราเก็บเต็นท์กลับปุ๊บก็จะมี อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะมีคนทยอยมาเรื่อยๆคือประมาณเหมือนว่า ชุดเมื่อคืนออกไปแล้วก็ชุดใหม่ก็มากางต่ออะไรเงี้ย ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับคนก็ยังค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้แหละขนาดทำวันธรรมดายังเยอะขนาดนี้ เป็นหาดที่ดีมาก หลับสบายเลยเมื่อคืน ลมเย็นสบาย ขอบคุณครับ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราเอาบัตรมาคืนที่ปากทางเข้าอุทยาน แล้วเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ จากนี้ไปหาบ้านเราอีกประมาณ 297 กิโลใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง ดูก่อนว่าระหว่างทาง ผมอาจจะ แวะพักทานข้าว ข้างทางนั่นแหละ แต่คงอาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับเพราะว่า ตอนนี้แบต GoPro จะหมดแล้ว ไม่ใช่แบต GoPro ดิ memory card GoPro memory card GoPro จะหมดแล้ว mem 64 จิก 3 อัน เต็มหมดเกลี้ยงเลย ตอนนี้ mem ตัวที่ถ่ายอยู่นี้เหลืออยู่ถ่ายได้อีกประมาณ 1 นาที 45 วินาที โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันครับขอเดินทางก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมอยู่ที่หัวหินนะครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระหว่างทางผมขับรถมานะครับผมได้เจอ พระธุดงค์3 รูปนะครับเดินทาง มาผมว่าท่านคงเหนื่อย เดี๋ยวผมจะจอด ข้างทางแล้วก็ถวายน้ำเย็นๆให้ท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังเดินมานะครับ ท่านอยู่ข้างหลังผมนะผมจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปถวายน้ำท่านก่อนนะครับ